ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับในเบรกที่หนึ่งของเช้าวันนี้ ผมให้ชมพระเครื่องสำคัญและหายากเป็นพระเครื่องที่มีมูลค่านะครับมีคุณค่า ของท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีและก็เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางและ นิยมมากๆมีในฐานข้อมูล Google Search นะครับสามารถค้นหาได้นะครับนั่นคือ เหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆทรงเสมาแต่ก็ไม่ใช่ทรงเสมานะครับคือเหรียญหลวงปู่จันทร์วัดจานเขื่องในอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเหรียญนี้ด้านหน้าประทับ รูปเหมือนหลวงปู่จันทร์นะครับครึ่งองค์ และจารึกข้อความหลวงปู่จันทร์วัดจานเขื่องในอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีอักขระยันต์อยู่โดยรอบนะครับ ด้านบนสุดมียันนะนะครับแล้วก็มียันในรูปวงกลมอีกสี่จุดนะครับและด้านบนห่วงเปิดมีลายกนกประกบสองข้างนะครับ รอบๆคล้ายๆเกลียวเชือกผมพลิกไปให้ชมด้านหลังประทับอักขระยันต์ตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ และก็ มียันในรูปวงกลมเหมือนด้านหน้าอีกสี่จุดสำคัญนะครับ แล้วก็ห่วงเปิดนะครับที่รับกับด้านหน้านะครับเป็นเหรียญที่งดงามเข้มขลังเห็นเนื้อทองแดงอย่างชัดเจนมากๆพอผ่านประสบการณ์ยิ่งผ่านประสบการณ์เท่าไหร่ยิ่ง มีความขลังศักดิ์สิทธิ์และคมชัดมากเท่านั้นนะครับนั่นคือเหรียญหลวงปู่จันทร์ วัดจานเขื่องในอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ผมให้ชมทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่สำคัญเหรียญนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถือว่าลึกมากทีเดียวนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ